Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
เพราะไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย Blood Strike เนี่ย จะยิงได้ไหมนะ
Enemy spotted.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Enemy spotted.
เฮ้ย เฮ้ย เกือบ เกือบตาย
Luna, you've got this.
ดีนะกระสุนเรา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นสกาให้ดูนะครับ ว่ามันปรับใหม่ใช่ไหม ซื้อรถเอาก่อน เราต้องใช้ปืนนะ
Reloading.
ไม่ให้ชุบ ไม่ให้ชุบ ไม่ให้ชุบ
Reloading.
เอา
Luna, you've got this.
ไม่นะเพื่อน ไปอยู่ตรงโน้นอ่ะ เดี๋ยวผมต้อง หาทางขึ้นก่อน <coughs> ขึ้นทางนี้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยเนาะ เฮ้ยมีคนตก โอ้ย จะบ้า
I'm in trouble. Luna, you've got this.
อะไรครับเนี่ย จะไปเอาปืน โอเค
Using bandage.
ขึ้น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 
I'm in trouble.
ขึ้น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 
Weapon here.
Emergency jab here.
ไม่ค่อยถนัดสโคปไกลด้วยเด็
Enemy spotted. Luna, you've got this.
แตกหนึ่ง
Enemy spotted.
ไอ้ยา เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
Enemy spotted.
ร้อย
Unstoppable!
ให้นะเพื่อน เอ้า หมดตี้เลยไหมเนี่ย ข้างหลังเลย
Luna, you've got this. Enemy spotted.
ต้องถอยก่อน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  เยอะเกิน จะเกิดละ หามุมก่อน
Reloading.
ไม่ได้ไม่ได้ ผมกำลังจะยิงช่วยเลย
Luna. Enemy spotted.
อย่า อย่าเข้าม
Enemy spotted. Reloading. Enemy spotted.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
Wicked sick! Reloading.
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไปไปไป เพื่อนเราเอาเรื่องอยู่เนี่ย เฮ้ยข้างล่างว่ะ
Reloading.
เอ้า
Reloading.
ไม่ใช่คนเหรอ <laughs> คิดว่าคน
Enemy spotted. Enemy spotted. Reloading.
เฮ้ยเฮ้ยหนุ่ม เกือบ
Down!
เอ้า โอ้โห ดีมากเพื่อน เราต้องทีมเวิร์ก
Reloading!
สวย
Enemy spotted. Reloading!
แตกละ
Wicked sick! Enemy spotted.
เอามันเพื่อน เอาให้ล้ม
The safe zone is shifting.
สวย โคตรแรง เอาอีกแล้ว
Double kill.
Wicked sick!
เอาอีกแล้วแหม
Reloading!
U A V support called in.
เฮ้ย เรากอดทองแล้ว
Bandaging.
The safe zone has been redefined.
<laughs> หลัง หักเลย เฮ้ย อย่าเบียดดิ มองไม่เห็นอะ
Enemies close by.
Enemy hit!
I require assistance.
Reloading!
แตก แตก
Wicked sick!
เอามัน โอ้ยถ้าส
The safe zone is shifting.
กามันเคาะได้เหมือนแต่ก่อนนะโคตรโกง
Loadout airdrop incoming.
Reloading!
Bullseye.
Wicked sick!
Double kill.
Wicked sick! Reloading!
Win the sec
Bandage.
The safe zone has been redefined.
I'm in trouble.
ปืนมันแรงเกิน
Enemy spotted. Reloading. Enemy spotted.
โอ้ย ไม่ล้ม
The safe zone is shifting.
Enemy spotted. Enemy spotted. Reload.
ล้มให้หมด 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 <laughs>
Wicked sick!
Double kill.
Wicked sick! Enemy spotted.
สวย
The safe zone has been redefined.
Enemy spotted. I'm in trouble.
มาเลย มา เด้ มาเด้
Double kill.
มาเด้ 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 โอ้ โหโคตร
U A V support called in.
เอา สกา ลองเล่นดูทุกคน แพทนี้แรงมาก นะครับ แป๊บเดียวล้ม